Big Destination ร่วมกับ Image Holiday จะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสุดยอดเมืองสวยๆ จากประเทศโครเอเชียครับ
มาถึงแล้วฮะ ถึงเมือง Trogir คุณผู้ชมครับ เป็นเกาะนะฮะ ที่นี่ยูเนสโกเขาแขวนป้ายเป็นมรดกโลก โบสถ์นี้มีความสำคัญมากนะฮะ มีศิลปะผสมผสานตั้งแต่โกธิกเรเนซองส์เต็มไปหมดเลยอยู่
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เวนิสแห่งยุโรปตะวันออก Trogir ประเทศโครเอเชีย Trogir เป็นหนึ่งในเมืองเก่าที่มีสภาพสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก จนได้รับการจดทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกในช่วงปีคริสตศักราช 1997 ซึ่งว่ากันว่าเมืองแห่งนี้มีอายุมากกว่า 2,500 ปี มีประชากรอาศัยอยู่ราวๆ 12,300 คน ในพื้นที่ 39.3 ตารางกิโลเมตร และด้วยความสวยงามของที่นี่ทำให้เมือง Trogir มีนักท่องเที่ยวหมุนเวียนมากกว่า 3 ล้านคนต่อปี ซึ่งเป็นการสร้างรายได้ให้กับประเทศมากถึงประมาณ 150 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
ถึงแล้ว
ถึงไหน
ถึงนี่เลย
ถึงนี่ไม่เอานี่ดิ
ถึงนี่
ไม่เป็นหนี้ใครดิ
<laughs> คุณผู้ชม
ถึง
มาถึงแล้วฮะ ถึงเมือง Trogir คุณผู้ชมครับ เป็นเกาะนะฮะ จริงๆแล้วเป็นเกาะอารมณ์เหมือนกับคุณผู้ชมนึกถึงเกาะอะไรเกาะภูเก็ตดีกว่า ต้องข้ามสะพานสารสิน แต่นี่ข้ามนิดเดียวเอง
อ่า อ่า
ข้ามสะพานแค่ไม่กี่วาเนี่ยนี่ตอนนี้เป็นเกาะนะฮะ นี่ที่ Trogir คุณผู้ชม Trogir นี่น่ารักมากต้องบอกอย่างนี้ มาที่นี่จะมีอะไรบ้างศิลปะแบบเรเนซองส์
อืม
บาร็อกโกธิกมากันครบเลยรวมไปถึงโรมัน โรมันก็จะทิ้งพวก
ศิลปะ
เสา
ทรอย
ใช่
อ่า
ทรอยก็มีใช่ โรมันจะทิ้งเสาไว้ทิ้งโบสถ์ไว้ครบเลย
อ๋อ
แล้วเมืองนี้เป็นเมืองที่ห่อหุ้มไว้ไม่เคยโดนสงคราม
ไม่มีอะไรพังบุบสลาย
ไม่มีอะไรเลยทุกอย่างอยู่กันครบแปลว่าศิลปะทั้งหมดมีครบที่นี่คุณผู้ชมครับ
อ่า ไม่ใช่มาแตกหักแตกหักอยู่กับดิน
ไม่มีอยู่กันครบมาที่นี่จะรู้สึกคิดถึงกรีซได้คิดถึงเวนิสได้
อ๋อ นี่ไง นั่นไงเทพบุตรนั่นก็อยู่เต็มตัวเลยแขนเขยไม่ขาด
นั่นไงอยู่กันครบคุณผู้ชมฮะเมืองเล็กๆน่ารักแบบนี้คนอยู่กันไม่ถึงหมื่นที่เดินกันทั้งหมดเนี่ยนักท่องเที่ยวอยู่เกินเขาทั้งนั้นเลยนะฮะ
อ่า ตกลงมีหมื่นกับสองคนตอนนี้
หมื่นกับ2คนแล้วเดี๋ยวจะมีเข้าอีก3คน4คนไปเรื่อยๆนี่
อ๋อ
เมืองนี้น่ารักมากเผื่อเวลาให้เขาหน่อยนะครับมาแล้วเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเดินเที่ยวไปดูโบสถ์เก่าไปดูวังเก่าครบเลยคุณผู้ชมเชิญนะ ทุกอย่างถูกอนุรักษ์ไว้หมดเลย
โอ้อย่างพี่เอว่าเลยไม่มีแตกไม่มียุบ
แต่บอกอีกเรื่องหนึ่งที่นี่ยูเนสโกเขาแขวนป้ายเป็นมรดกโลกนะฮะนี
อ้าวลืมไปใช่ไหมเมื่อกี้คิดว่ากำลังจะถามเลย
่ <laughs> เขาแขวนป้ายเรียบร้อยเป็นมรดกโลกคุณผู้ชมครับแล้วมันเป็นศิลปะแบบผสมผสานกันเต็มไปหมดยันโรมันเนสเลยอ่ะคุณผู้ชมถ้าแบบคนรักงานศิลปะนะมาที่นี่ผมว่าครบเครื่องเลยเดี๋ยวจะถามคุณรุตว่าอะไรปนกันบ้างมีทั้งโกธิกปนกับเรเนซองส์บาร็อก
มัน โกธิกเรเนซองส์บาร็อกแล้วก็มายองเนส
บายองเนสเสร็จแล้วใส่หมูหยองทานได้เลยเฮ้ยไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ นั่นเห็นหิวแหงเลยสงสัยจะหิว มาดูเมืองก็ดิ
มีซอกซอยเล็กๆนะฮะ
ต้องเดินเอาอย่างเดียวนะ
มาที่นี่ต้องเดินครับต้องขยันเดินหน่อย
เขา ห้ามมอเตอร์ไซค์ด่วนเลยนะครับโนด่วนเลย
มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ครับ
ด่วนเลย
มอเตอร์ไซค์ขี่ด้านนอกได้
ด่วนเลยด่วนเลยมอเตอร์ไซค์ข้างนอกเลย
ฮะ ทางนี้เลย นี่ตรงนี้เป็น square เลยตรงนี้เป็นจุดเลยนะฮะเอาด้านหลังคุณผู้ชมก่อนเป็นศาลาประชาคม
น่ากลัว
ข้างๆเนี่ยเป็นพระราชวังเก่าของตระกูลตระกูลหนึ่งส่วนด้านหลังนี่เจ๋งสุด
คือ
เป็นโบสถ์ เซนต์จอห์นโบสถ์นี้มีความสำคัญมากนะฮะมีศิลปะผสมผสานตั้งแต่โกธิกเรเนซองส์เต็มไปหมดเลยอยู่ด้านในหมดเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันโดยเฉพาะสิงโตที่หมอบอยู่เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะว่ามีรูปปั้นมีอะไรเยอะแยะเลยด้านในตรงนี้เองฮะเชิญฮะคุณผู้ชมฮะ
สิงโตหมาเห่า ไป สิงโตหมาเห่า
สำหรับโบสถ์เก่าแห่งนี้ภายในก็ถูกตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมแบบผสมผสานที่ดูเข้ากันอย่างลงตัวไฮไลท์ภายในโบสถ์คือโลงศพที่เชื่อกันว่าภายในมีหนึ่งในชิ้นส่วนของนักบุญเซนต์จอห์นบรรจุอยู่นั่นเองครับนอกจากนี้อีกหนึ่งจุดที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนั่นก็คือประตูทางเข้าที่แกะสลักลวดลายไว้อย่างสวยงามนั่นเอง
คุณผู้ชมนี่คือซุ้มประตูที่สวยมากนะฮะเป็นศิลปะแบบโรมาเนสนะฮะสวยมากแล้วผสมกับโกธิกรวมไปถึงน้องสิงโตสองตัวนี่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองเลยนะฮะแต่คุณนิรุตหายไปไหนเนี่ย
อยู่นี่
อ้าวคุณดูอยู่นี่คุณผู้ชม
เข้าไม่ได้อ่ะประตูล็อกเนี่ย
เขาเข้าทางนี้
ห้องไหนอ่ะ
เขาเข้าทางนี้นี่ผมพาคุณผู้ชมไปดูข้างในมันครบเรียบร้อยหมดแล้วนะ
เหมือนงาเลยอะพี่เอ
มาเลยมาดูเลยใช่ไหมสวยมากซุ้มเนี่ย
สีก็เหมือนงาแกะสลักอะนะ
โรมาเนสเลย ครับ
แต่ไม่ใช่นะครับเป็นปูน
โอ้โหแล้วเขาผสมศิลปะหลายรุ่นหลายสมัยอยู่ด้วยกันเนี่ยมันดูคลาสสิกมาก
สวยมาก มันดูไม่รู้ว่าใครเป็นคนบาปใครเป็นนักบุญนะ
นะ
หรือว่าใครติดคุกแล้วใครอยู่นอกคุกนะตอนนี้
หมายถึงเราสองคน
เราไม่ออกมาคุยข้างนอกสักทีนะ มันเหมือนผมอยู่ในคุกใครมาเยี่ยมใครเนี่ย
นั่นสิตกลงใครมาเยี่ยมใครคุณผู้ชมใครมาเยี่ยมใครก็ไม่รู้เนี่ยตอนนี้
ไม่มีใครเยี่ยมใครเราออกมาคุยข้างนอกดีกว่านะ
คุณผู้ชมไปเที่ยวต่อดีกว่าฮะ